อ้าว
เอ้า
คุณก็ไปเปิดตัวขาลำคุณสิพี่
เอออันนี้ขาล็อกไงเนาะ เอา
เฮ้ย หาเรื่องมาเฮ้ยเอาเอาชิกชิก
เดี๋ยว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 เจ้าเจปามาไกลกูมันจิดามาเอาเจปาออกไปก่อน
พี่ถอยมาก่อนพี่อ่ะโอเคเออ
มึงเป็นอย่างล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถอยมาก่อน
หืม
เดี๋ยวผมเคลียร์เอง
หืม
พี่เขาต่อยผมว่ะ
เออไปออฟตี
ไอ้ออฟ
ไป ออฟตี
ไปตีนุกได้ไง
อยากถามว่าเขาฆ่ากันแล้ว
เนี่ยอย่าไปตีเขา
เฮ้ยเราทีมล็อกเดียวกันไงคนเดียว
โอ้ยเจ็บแขนออฟ
นั่นเห็นไหมเจ็บแขน อะไรนะ
คิดดูดีเราทีมเดียวกัน
อ๋อ
เออ
เจ็บแขน
อย่ามาตีออฟ
อ่า
เจ็บแขนออฟ
นั่นเห็นไหมเจ็บแขน อะไรนะ
คิดดูดีเราทีมเดียวกัน
อ๋อ
เออ
เจ็บแขน
อย่ามาตีออฟ
อ่า
เจ็บแขนออฟ
นั่นเห็นไหมเจ็บแขน อะไรนะ
คิดดูดีเราทีมเดียวกัน
อ๋อ
เออ
เจ็บแขน
อย่ามาตีออฟ
อ่า